สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เกิดกับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ คิดสิ่งไหนนะครับ สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นเลขดับนะครับ เลขดับ เอาสองแบบเลยนะครับ จะคลิปเดียวเนี่ยก็จะเป็น สองส่วนเลยนะครับ ทีเดียวเลย เลขดับก็จะเหลือแค่ดับคู่อันนั้นอันนั้นมันจะนอกประเด็น คือมันมันจะเป็นคนละชุดกันเนาะ เพราะว่าปักหลักเนี่ยผมทำเสร็จแล้วถูกต้องไหมครับ สิบกับหน่วย ผมก็จะส่วนนี้ก็จะเป็นดับหลัก สิบ ที่ยังไม่ได้ทำแล้วก็ดับขาดนี่ สิบ หน่วยที่ยังไม่ได้ทำก็คลิปนี้ก็สองแบบนี้ลงให้เลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับ ขอย้ำคำเตือนกันก่อนนะครับว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ หรือรับชมเพื่อเป็นแนวทางประกอบการพิจารณาของตัวเองนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันและไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับ เกิดจากการคำนวณและการวิเคราะห์ การคำนวณและการวิเคราะห์นะครับ เป็นความเห็นส่วนบุคคลนะครับ ผมไม่ได้การันตีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมไม่รับรองผลว่าจะมาตามที่ผมวิเคราะห์นะครับ เพราะนะครับที่วิเคราะห์และสูตรเนี่ยนะครับ ไม่ใช่องค์ประกอบในการออกผลสลากแต่อย่างใดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ใครชอบสูตรไหนนะครับ ไม่ชอบสูตรไหนเลือกได้ตามวิจารณญาณของทุกคนทุกท่านนะครับ ใช้สตินะครับผมก็หลักสิบเดินดีนะ ปีหกห้าครับ ปีหกห้าเดินดี หนึ่งห้าเก้า นับตั้งแต่นี่ครับ ยังไม่หลุดเลยนะ หลักสิบนะครับ ดับหลักสิบผมใช้สี่สูตรนะครับ ผมทำให้ดูทั้งหมดสี่สูตร แต่ไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกสูตรก็ได้นะครับ อยู่ที่เราจะเลือก เห็นไหมครับ สถิติ นี่นะครับ ผลล่าสุดเนาะ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ สองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกสี่สองนะครับ เรามาเริ่มกันจากหลักสิบก่อนนะครับ มีไหมเลขสี่ไม่มีนะครับ ก็ดับอยู่หมดครับ สูตรแรกก็ดับสองนะครับ ก็อยู่ สูตรที่สองดับห้าก็ดับอยู่ สูตรที่สามดับแปดก็อยู่นะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เลขดับผมยังไม่เคยเอาสูตรใหม่มาเลยนะครับ สูตรเก่าที่ใช้ตั้งแต่ปีหกสี่นะครับ อืม มันก็อาจจะไม่สมหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันมีงวดที่หลุด แต่นะครับก็ดูได้นะครับ นี่คือใบใหม่แผ่นใหม่แล้วนะครับ เล่มเก่าหมดไปแล้ว เพราะเลขดับอย่างเดียวนะครับ คือมันก็เดินดีกว่านะครับ มาสูตรที่สี่นี่ครับ ดับหกก็ดับอยู่ นะครับ เห็นไหม นี่สูตรนี้นี่ยังไม่หลุดเลยนะเนี่ยนะครับ ยาวมาตั้งแต่ขึ้นเล่มเนี้ยสูตรที่สามเนี่ยยังไม่หลุด นะครับ สูตรที่สามเนี่ยยังไม่หลุดนะครับ อยู่ที่ใครจะชอบนะ ผมว่านะครับ ก็หลายท่านก็ชอบเลขดับ หลายท่านก็ไม่ชอบ เพราะว่าไปตัดกับเลขที่ตัวเองชอบนะครับ เลขที่ชอบมักไม่ออก <laughs> มักจะออกตัวข้างๆ หรือตัวที่เราไม่ชอบ หรือตัวที่ตัดทิ้งซะส่วนใหญ่นะครับ อืม บางคนก็เชื่อสูตร บางคนก็เชื่อวิจารณญาณเนาะ ไม่อาจที่จะห้ามกันได้นะครับ อืม ความคิดคนห้ามไม่ได้ แต่ความคิดของตัวเองต้องอย่าไปเบียดเบียนคนอื่น นะ ทุกคนนะ ก็ สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งงวดนี้ <coughs> ได้เลขเจ็ดนะครับ นะครับ สูตรที่สองได้เลขหก นะครับ สูตรที่สามได้เลขหนึ่ง นะครับ และสูตรสุดท้ายได้เลขเก้า นะครับ สูตรสุดท้ายได้เลขเก้า <coughs> สี่สูตรงวดนี้สี่ตัวครับไม่ชน นะครับ ถามว่ามีความเสี่ยงสูงหรือไม่นะครับ ก็ต้องมีความเสี่ยงสูงนะครับ มีโอกาสที่จะ ดับอยู่ก็ คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม ทำไมถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลขดับ มันก็ตรงข้ามกับเลขเด่น เพราะตัวเดียวมันก็คือ ถ้าดับอยู่อ่ะ มันก็คือเข้าถูกต้องไหมครับ ซึ่งมันมีโอกาส ที่จะไม่ออกตัวที่ดับ นะครับ ถ้าสี่สูตรก็มีโอกาสเข้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือมีโอกาสดับอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสูตรเดียวเลือกเอาเนี่ยก็มีโอกาสดับอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ละสูตร แต่ถ้ามารวมกันนะมันจะเหลือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันมีโอกาสเข้าแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมครับ นี่นะ คิด คิดดีๆนะครับ คิด คิดดีๆนะครับ นะ มาดูกัน ตัวเด่นมีไหม ไอ้หลักสิบผมมีไหมครับ ที่ทำให้เนี่ย อืม คลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่หลักสิบงวดนี้ครับ ได้สี่กับแปด ผมจะไม่กังวลใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถึงแม้ว่า อ่า เพราะมันไม่ชนกัน ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้ามันชนกันอ่ะ มันจะเกิดความกังวลใจเหมือนงวดที่แล้วนะครับ เลขสอง เนี่ย นี่แหละมันคือเกิดความกังวลใจนะครับ แต่ถ้ามันไม่ชนกันเนี่ย สูตรไหนสูตรหนึ่งมาหรือไม่มา มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบ อ่า เอาไปตัดอะ ตัดแล้วมันมาอย่างเงี้ย นั่นแหละ นั่นแหละคือ เสียใจและเสียความรู้สึก แต่นี่มันไม่ชนนะครับ มันไม่ชนนะ สี่กับแปดยังอยู่นะครับ งวดนี้เลือกเอานะครับ แต่มาดูสองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้คือดับขาดสิบหน่วย นะครับ ดับขาดสิบหน่วย สูตรนี้ดับอยู่นะครับ ไม่มา เพราะว่ามันออกสี่สองนะครับ หลักร้อยก็ไม่มาเลย สูตรนี้ดับไม่อยู่นะครับ สูตรนี้เคยเดินยาวมากนะครับ ตั้งแต่ปีหกสองผมก็ยังพูดอยู่เสมอนะครับ ตั้งแต่ปีหกสอง มาปีหกห้านี่หลุดสองงวดแล้วครับ สูตรนี้ก็แล้วแต่เนาะ บางคนก็คือเขาดับไม่อยู่แล้วอ่ะ งวดต่อมาเขาก็ต้องดับอยู่ประมาณนั้นแล้วแต่ความคิดคนนะครับ เห็นไหม เขาเคยดับไม่อยู่แล้วเขาก็ดับอยู่อยู่นะ พูดถึง อาจจะเดินยาวไปเรื่อยก็ได้เห็นไหมครับ ไม่ใช่เพิ่งเขียนลงไปนี่เขียนนานแล้วนะครับ อ่า ในส่วนของหลักสิบผมลืมบอกไปนะครับ สูตรที่สามนะครับ เดินยาวมากนะนะครับ เดินยาวก็มีโอกาสหลุดนะครับ ผมบอกได้แบบนี้นะครับ งวดนี้เขาดับหนึ่ง ถ้าใครชอบหนึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ย้ำว่าใครชอบหนึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไร มีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ออกผลสลากนะครับ ให้ดูเป็น ความบันเทิง หรือเพื่อประกอบความคิดของตัวเอง อ่ะ มาดูขาดบ้างนะครับ ตัวนี้ผมเรียกสูตรมันว่าสูตร เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ งวดนี้ได้ดับหกนะครับ อมตะเนี่ย ชื่อสูตรมันเนี่ย งวดนี้ได้ดับหนึ่ง นะครับ เอาดูนะครับ ว่ากันดูนะครับ มันจะไม่ค่อยเจอนะครับ นานๆจะเจอที ดับขาดตัวนี้ที่ชนกับตัวนี้ ดูดินะครับ เห็นไหม ผมไล่ให้ดูเนี่ยนะครับ บางคนจะตาลายแต่ผมอยากให้ดูภาพ นี่เห็นไหม มีแค่ตัวนี้เนี่ยที่ชนกัน ดับชนกันอยู่เนี่ย เนี่ย นอกนั้นก็ไม่ได้ชนกันเลยนะ เนี่ย วันนี้มาชนกันอีกแล้วนะครับ ดับหลักสิบสูตรที่สามกับดับขาดคือหนึ่ง มันก็แค่คล้ายแบบว่าหนึ่งจะไม่มาบนอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่แน่นะ งวดที่แล้วบอกว่าสองไม่มายังมาเลยนะครับ แต่คิดว่ามันจะหลุดต่อไหมล่ะนะครับ มันก็นี่แหละ ผมคิดว่ามันไม่หลุดต่อเอาง่ายๆ แต่สูตรผมไม่มีหนึ่งนะครับ สูตรผมไม่มีหนึ่งนะตอนนี้นะครับ แต่ถ้าแต่ถ้ามาชุดสองตัวระยะสั้นน่ะในในในช่องตามหาเลขเด็ดอีกช่องหนึ่งนะครับ ของผมเองนี่แหละนะครับ มันมีนะหนึ่งห้าหนึ่งหกเออนะครับ ต้องรอดูแหละนะครับอันไหนจะอยู่อันไหนจะไป แต่ผมก็ยึดหลักอันที่เขาอยู่มาด้วยกันนานนะครับสำหรับสูตรนี้ก็เป็นอันว่าน่าจะเรียบร้อยสำหรับเลขดับขาดนะครับ คลิปต่อไปนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับ ผมจะสรุปสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งตรงๆนะครับสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งตรงๆนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เสร็จตอนนั้นแล้วเนี่ยผมจะเอาดับคู่มาให้นะครับ ดับคู่ไม่อยู่เมื่อกี้ก็คือ เอ แปด นั่นเองนะครับ คู่ดับสิบหกคู่ตรงๆนะครับ มันเพิ่งดับไม่อยู่เลย เอ แปด มันก็ดับมานานนะปีหกห้าเพิ่งหลุดงวดเดียวคืองวดล่าสุดคือสี่สองนี่แหละนะครับ เรามาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าจะอยู่หรือจะไปจะเดินต่อไหม นะครับถ้าเดินต่อเราก็พิจารณากันไปต่อนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับจากการที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นี่แชร์ให้ดูนานๆเลยว่าตัวไหนคือไหนครับสิบ สิบหน่วยและก็ดับหลักหน่วยนะครับสถิติตามนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมขอบพระคุณและสวัสดีครับ